รายการ Key to Success ในวันนี้ครับ อย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกว่าเราจะมาพูดคุยกับคนรุ่นใหม่ครับ ที่สวมจิตใจของคนเป็นเจ้าของกิจการ คนรุ่นใหม่ครับ หลายคนอยากเป็นเจ้าของธุรกิจแต่ขาดโอกาส ซึ่งท่านนี้ครับ สามารถทำธุรกิจกิฟฟรีนได้ประสบความสำเร็จ ในหัวข้อที่ชื่อว่าคนรุ่นใหม่หัวใจแกร่ง ผู้บริหารระดับจูปิเตอร์ของเราครับ คุณพิพัฒน์ อัศวสุโชติครับ จะมาแนะนำให้ท่านฟังครับว่าทำไมถึงมีแนวคิดที่สนใจในธุรกิจกิฟฟรีน พร้อมกับท่านประธานกรรมการบริษัทกิฟฟรีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์และผู้อำนวยการใหญ่สายงานการตลาดครับ อาจารย์พงศ์พสุ อุณาพรหมครับ มาร่วมค้นหากันครับว่าทำไมคนรุ่นใหม่นั้นถึงสนใจธุรกิจ และเขามีแนวคิดอย่างไรในการทำธุรกิจกิฟฟรีน เชิญติดตามชมได้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับและก็ท่านนักธุรกิจที่อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้ด้วยยินดีต้อนรับสู่การเสวนาพิเศษในวันนี้นะครับซึ่งเรื่องราวที่เราจะนำมาพูดคุยในวันนี้ถือได้ว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับท่านผู้ชมและก็ท่านผู้ฟังทุกๆท่านเลยและก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงของการพบกับแขกรับเชิญนั้นผมคิดว่าเรามีเรื่องราวดีๆที่อยากจะพูดคุยกับท่าน CEO คนเก่งของเรานะครับนั่นก็คือท่านประธานกรรมการบริหารบริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัดขอเสียงปรบมือต้อนรับแพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ ครับผมวันนี้ต้องบอกว่าก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของการเสวนาจริงๆนะครับก็เลยอยากจะถือโอกาสเรียนถามคุณหมอต้องบอกว่าเป็นประเด็นฮอตที่อยู่ในกระแสสังคมในขณะนี้ก็คือ มีคนที่ยังไม่มั่นใจว่าเอ๊ะตกลงกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยจะชวนมาทำธุรกิจได้จริงเหรอและในขณะเดียวกันก็มีนักเรียนนักศึกษาจำนวนมากที่ให้ความสนใจธุรกิจขายตรงหรือธุรกิจเครือข่ายในยุคปัจจุบันนี้ด้วยแต่ก็ยังมีครึ่งหนึ่งบอกว่าจะชวนดีหรือไม่ชวนดีคนกลุ่มนี้อีกครึ่งหนึ่งก็บอกคนกลุ่มนี้มีศักยภาพนะถ้ารู้จักชวนครับคุณหมอ
ค่ะ มันเป็นประเด็นฮอตจริงๆนะคะในฐานะที่ทำงานในสมาคมการขายตรงไทยนะคะ
ครับ ครับ
เราก็ได้รับการร้องเรียนมาจากผู้ปกครองเหมือนกันบางทีพ่อแม่ก็บอกว่าลูกเขาถูกกวนถูกชวนให้ลงทุนคนละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นหรือมากกว่านั้นด้วยนะแล้วก็มาขอเงินพ่อแม่เอาข้อจริงเนี่ยธุรกิจพวกนี้มันดีจริงหรือเปล่านะคะแต่ในมุมกลับกันเนี่ยเราก็ได้ข่าวเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องๆบางคนเนี่ยเป็นคนที่รักเรียน
ครับ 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 ครับ
เป็นคนที่ตั้งใจดีแต่ว่าขาดทุนทรัพย์จริงๆแล้วไอ้ครั้นจะมารอทุนจากโรงเรียนเนี่ยซึ่งมันก็มีไม่กี่ทุน
ครับ อืมครับ
ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะให้เรียนฟรีก็จริงเนี่ยแต่มันก็มีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่รัฐบาลไม่สามารถที่จะเอื้ออำนวยให้ได้ทั้งหมดนะคะเด็กเหล่านี้บางคนก็ต้องยุติการเรียนไป
ครับผม ครับ
นะคะก็กลายเป็นเรียนหนังสือไม่จบบ้างต้องไปรับจ้างทำงานรายวันบ้างซึ่งก็เสียโอกาสทั้งที่เด็กเนี่ยมีสติปัญญานะคะ
ครับ
ข้อนี้เป็นประเด็นที่ถกกันมากเลยนะคะถกกันทุกวงการเลยค่ะอาจารย์เอนนะคะทั้งวงการของกระทรวงศึกษาธิการ
ครับ ครับ
วงการของทางสคบ วงการของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนะคะ แต่หมอกลับคิดว่าจากการที่หมอได้ศึกษา
ครับ
อะไรๆในกิฟฟารีนหลายๆอย่างเนี่ยหมอว่ามันอยู่ที่เจตนามากกว่านะคะ เจตนาของทั้งบริษัท
ครับ
แล้วก็เจตนาทั้งคนที่ไปชวน
ครับ
รวมถึงเจตนาของเด็กที่เป็นนักศึกษาหรือแม้กระทั่งนักเรียนที่เข้ามาทำอะค่ะ
ครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนักเรียนนักศึกษาเดี๋ยวนี้ก็คงจะต้องบอกว่าศึกษาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตค่อนข้างเยอะแล้วก็มองเห็นว่าโอกาสของการทำธุรกิจหรือการสร้างรายได้ปัจจุบันเนี่ยมันมีหลายช่องทางมากต้องบอกว่าสมัยที่ผมเรียนจบใหม่ๆนะครับเป็นนักศึกษาเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเรียนจบเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ไม่กี่ปีจ
<laughs> ต้องบอกว่า
ริงหรือเปล่าอาจารย์เอด <chuckles>
ช่องทางในการเลือกประกอบอาชีพในสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มากเท่ากับปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นทางเลือกของคนที่เรียนจบใหม่ๆเนี่ยอย่างที่บอกว่าบางคนมองที่รายได้เป็นหลักก่อนที่จะตัดสินใจเลือกว่าจะเป็นอาชีพไหนเช่นเขาจบออกมาเนี่ยเขาหวังแล้วว่าเขาอยากจะได้รายได้ต่อเดือนเนี่ยประมาณกี่บาทเพราะบางคนเนี่ยมีเป้าหมายต่างกันนะคุณหมอบางคนก็อยากจะเก็บเป็นทุนการศึกษาเรียนต่อปริญญาโทบางคนก็บอกว่าอยากจะเอาไปซื้อสินค้าที่ไม่ต้องรบกวนสตังค์ของพ่อแม่ก็เลยเป็นแนวโน้มของเทรนด์หาเงินเอง
อันที่อาจารย์เอ็ดพูดนี่นักศึกษาใช่ไหมแต่ที่พี่กำลังจะพูดเนี่ยคือน่ากลัวกว่านั้นคือนักเรียนค่ะนะคะปัญหาของนักเรียนเนี่ยต้องเรียกว่าบางผู้ใหญ่เนี่ยถึงกับบอกเลยว่าห้ามนักเรียนเนี่ยทำเพราะว่าการที่นักเรียนทำเนี่ยทำให้นักเรียนเนี่ยเสียสมาธิในการเรียน
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือประเด็นที่เขาถกกันมากเลยว่าเราทั้งหมดเนี่ยควรจะไปชวนนักเรียนมาทำไหมแล้วถ้าเกิดไปชวนจริงๆเนี่ยเราจะชวนยังไงเพราะว่าพ่อแม่เขาก็ยังอยากให้ลูกเขาเรียนน่ะ
อืม ครับ ครับ
พ่อแม่เขาไม่อยากให้ลูกเขาจบแค่ม.6 พ่อแม่เขาอยากให้ลูกเขาตั้งใจสอบเข้ามหาวิทยาลัย
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้ามัวจะไปเขวกับเรื่องแบบนี้แล้วเนี่ยจะทำให้ลูกเขาไม่เรียนหรือเปล่า
ครับซึ่งในสถิติเราก็มีนักเรียนที่มาทำธุรกิจกิฟฟารีนนะครับคุณหมออย่างที่ภาคอีสานก็มี
ค่ะ ภาคเหนือก็เยอะมาก
ภาคเหนือก็มีนะครับเรียกว่าทำกันตั้งแต่ม.4 คือมัธยมศึกษาปีที่4นะครับเราเคยถามกันว่าเอ๊ะเด็กๆที่เป็นนักเรียนเนี่ยเขาได้สตังค์ภาษาพวกเราเรียกว่าค่าขนมอะไปโรงเรียนน่ะแล้วมัน เขาจะเอาทุนที่ไหนมาทำธุรกิจคุณหมอมองว่าและเด็กมัธยมเนี่ยถ้าเขาจะเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ย เขามีโอกาสไหมครับคุณหมอเด็กมัธยม
คือเอาใจหมอเลยนะคะ
ครับ
ตัวหมอเองเนี่ยนะคะเป็นแม่คนมานะคะบางครั้งที่เวลาที่ไปประชุมต่างจังหวัดนะคะและเห็นเด็กๆอ่ะหน้าใสๆอ่ะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายอ่ะนะคะหน้าตานักเรียนแง่ๆอ่ะหน้าตายังไม่ใช่นักศึกษาเนี่ยท่านรู้ไหมว่าหมอทำอะไร
ครับ อืม ทำไงครับ
หมอกราเข้าไปถามเลยนะหนูอยู่ชั้นไหนเนี่ยม.2 ม.3 แล้วยังเรียนอยู่หรือเปล่าเรียนครับอย่าให้เรียนตก
ครับ
นะคะหมอห่วงมากเลยนะหนูต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะลูกหนูต้องตั้งใจเรียนนะลูกซึ่งเขาก็ตอบเลยว่าผมเรียนดีนะหมอผมได้เกือบ4นะหมอแล้วผมก็จะเรียนวิศวะแต่ผมชอบทำกิฟฟารีนเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมากับคุณแม่
ครับ ครับ
นะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หมออยากจะบอกว่า เท่าที่หมอดูนะคะ มันขึ้นกับเจตนาของทางบริษัท เจตนาของทุกท่านที่เป็นผู้ฟังท่านผู้ชมด้วยว่าวันนี้เนี่ยท่านคิดยังไงกับเด็กเวลาที่เราไปชวนเขามา
ครับ
เพราะว่าเด็กบางคนเนี่ยถ้าเราไม่ชวนเขาเป็นเรื่องแน่ๆเลยว่าบางครั้งเขาอาจจะต้องหยุดเรียนค่ะ
ครับ
นะคะ เพราะว่าเขาไม่มีสตางค์จะเรียน แต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าคำแนะนำไม่ถูกต้อง เด็กอาจจะเลิกเรียนแล้วมัวแต่มาขายกิฟฟารีนก็ได้นะ
อืม
จริงไหมคะ
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นประเด็นนี้เป็นประเด็นฮอต ประเด็น sensitive ถ้าถามใจหมอว่าหมอต้องการอะไรนะคะหมอมองว่าถ้าชีวิตของเราทั้งหมดเนี่ยต้องการความสุขจากการเห็นคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
จริงๆแล้วปริญญาอาจจะไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นหรอกกับการที่เราทุกคนจะมีความสำเร็จใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรามองให้ลึกถึงหัวใจของพ่อแม่เขาเนี่ย
ครับ
พ่อแม่เขาก็คงอยากให้ลูกเขาเนี่ยเรียนหนังสือให้จบมหาวิทยาลัยไปก่อน แล้วหลังจากนั้นจะตัดสินใจเป็นเจ้าของกิจการหรือไม่ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เพราะวันนี้เนี่ยถ้าเรียนจบสำหรับเด็กรุ่นใหม่นะ ถ้าเรียนจบแค่ม.6 มันก็อาจจะน้อยเกินไปใช่ไหมคะอาจารย์เอกใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยผมมองว่าคนจบปริญญาตรีจะน้อยละและคนจบปริญญาโทเนี่ยจะเยอะขึ้นด้วยซ้ำไปในอนาคต
ใช่ จะมาก เพราะฉะนั้นนะคะ ตอบโจทย์ตรงนี้เนี่ยท่านจะได้เอาเรื่องราวที่เราเสวนาในวันนี้เนี่ยไปตอบโจทย์สังคมด้วยนะคะว่ากิฟฟารีนเนี่ยต้องการที่จะทำให้สังคมของเราเนี่ยเจริญงอกงาม
ครับ
ตั้งใจที่จะทำให้เยาวชนของไทยเนี่ยมีความรู้ความสามารถตั้งใจเรียนหนังสือและขณะเดียวกันก็จะได้เรียนรู้โอกาสของความเป็นเจ้าของกิจการ จากการเข้ามาศึกษากิฟฟารีนในขณะเรียนโดยไม่รบกวนการเรียนให้เสียด้วย
Upline เนี่ยมีส่วน
ใช่ค่ะ
นะครับในการที่จะนำเสนอว่าหน้าที่สำคัญของเด็กนักเรียนคือเรียนเป็นหลักนะเรียนเป็นหลักเพราะฉะนั้นนี่คือหน้าที่ที่สำคัญที่สุด
ใช่ค่ะ
ถ้าเราบอกว่าโอ๊ยอย่าพึ่งเลยทิ้งการเรียนไปเถอะมาทำตรงนี้อันนี้เริ่มเพี้ยนละเขาเรียกว่าผิดประเด็นผิดวัตถุประสงค์
ใช่ละใช่ละใช่ละนะคะซึ่งอาจจะทำให้คุณพ่อคุณแม่ของเขาไม่สบายใจ
ครับ
นะคะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้เราก็มีตัวอย่างที่ต้องเรียกว่าเราภูมิใจนะคะ
ครับต้องบอกว่าแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้เนี่ยเริ่มต้นทำธุรกิจกิฟฟารีนตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับทำมัธยมศึกษาตอนปลาย
ทำด้วยตัวเองไม่ได้มีใครเชียร์ไม่มีใครบังคับไม่ได้มีใครผลักดันด้วย
ครับก็ทำมาเรื่อยๆนะครับจนในที่สุดแล้วเนี่ยแม้ขณะเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาหรือมหาวิทยาลัยเนี่ยก็เริ่มมียอดกลุ่มทีมกลางต้องบอกว่ามีผลงานที่เราน่าศึกษามากเลยนะครับคือเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยแล้วจะไม่ต่ำกว่า 90,000 PV ถึง 120,000 PV
และที่สำคัญนะคะ
90,000 PV ครับ
ไปเที่ยวได้ทุกแฟนตาสติกด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ตั้งแต่เรามีแฟนตาสติกมาค่ะ
ครับแฟนตาสติกเราไปฮ่องกงก็ได้ไปไปสิงคโปร์ก็ได้ไปไปเกาหลีก็ได้ไปไปปักกิ่งก็ได้ไปนะครับแล้วก็ในความที่น่าทึ่งตรงนั้นก็คือว่าน้องเขาเองเขาก็สามารถที่จะหารายได้ตั้งแต่เขาเรียนหนังสือในขณะเดียวกันเมื่อเรียนจบรายได้ตรงนี้ก็ยังได้จุนเจือครอบครัวด้วย
น้องเขาทำกิฟฟารีนตั้งแต่อยู่มัธยมศึกษาปีที่ 6แล้วก็สอบติดในมหาวิทยาลัยจนเรียนจบ
ปีที่ 6 ครับ
4 ปีแล้วนะคะ
ครับ
ระหว่างนี้ทำกิฟฟารีนมาตลอดนะคะ
ถ้าดูจากผลงานนะคุณหมอด้วยยอดลักษณะนี้จริงๆแล้วก็น่าจะเป็นพาราไดซ์ได้แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ จริงๆแล้วเกินพาราไดซ์แล้วค่ะแต่เขาก็มีความคิดอย่างหนึ่งนะเขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาไปเจอผู้บริโภคเพราะเขายังเด็ก
ครับ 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 ครับ
นะคะไม่มีเวลาที่จะไปขยายเครือข่ายเพราะว่าเขาเรียนหนักด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายังไม่มีตัวตนที่แท้จริงเขาก็ยังไม่อยากให้แจงให้ใครเป็นโก
ครับ ครับ
นะคะก็เลยยังมีตำแหน่งที่ไม่สูงมากแต่ด้วยรายได้ต้องเรียกว่ารายได้เกินพาราไดซ์แล้วนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ ในโอกาสนี้นะครับ ต้องเชิญแขกรับเชิญน้องคนนี้ขึ้นมาพูดคุยกับเราสักนิดหนึ่งนะครับ เป็นผู้บริหารระดับจูปิเตอร์ครับ จากศูนย์ธุรกิจพหลโยธิน คุณพิพัฒน์ อัศวสุโชตินะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะครับ
ค่ะ มาสินี่เลยจ้ะ
นะครับ นี่แหละครับ
สวัสดีครับกราบเรียนคุณหมอแพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์นะครับและอาจารย์พงศ์พสุ
ครับ
อุณาพรหมนะครับ
ครับ
และกราบเรียนสมาชิกกิฟฟารีนรวมถึงผู้บริหารระดับสูงทุกท่านนะครับ ผมพิพัฒน์ อัศวสุโชติครับ ผู้บริหารระดับจูปิเตอร์ ประจำศูนย์ธุรกิจพหลโยธินครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าเชิญครับ
ผู้ ที่เปิดโอกาสให้ผมได้เข้าสู่ธุรกิจกิฟฟารีนคือ คุณสมนึกแย้มทุ่งครับ ผู้บริหารระดับพาราไดซ์ครับ ครับ
อ๋อ มาด้วยนะครับ ต้องบอกว่าน้องพิพัฒน์เนี่ยมีชื่อเล่นนะครับว่าน้องจิว
น้องจิวค่ะ
ใช่ครับหรือจะเรียกว่าจิวเวลรี่ก็ได้นะครับ
นะครับ จิวเวลรี่
เจอที่ไหนทักได้นะครับ
<laughs> เอาชื่อมีความหมายนะครับ ชื่อมีความหมาย ก็ขออนุญาตเรียกน้องจิวนะครับ จะได้เพื่อความคุ้นเคยและเป็นกันเอง เราเนี่ยเห็นจิวมาที่โรงแรมอินทรา แล้วเราก็เห็นจิวไปเที่ยวต่างประเทศด้วยตลอดเวลา
เห็นทุกวันอังคาร
เราก็มีความรู้สึกว่าเด็กคนนี้ต้องมีอะไรพิเศษในตัวเองแน่ๆนะ เพราะเห็นหน้าเขาทุกวันอังคาร
คือหมอเห็นเขาตั้งแต่แฟนตาสติกแรกหมอก็บอกกับอาจารย์เอ็ดว่าทำไมหน้าเขาเด็กเด็กเข้ามากับแม่เขาเหรอ
ครับ ครับ
นะคะ อาจารย์เอ็ดบอกไม่
เขาทำเอง
หมอเขาทำเองนะคะ
ครับ ก็เลยอยากให้จิวช่วยเล่าประวัติส่วนตัวให้พี่ๆที่อยู่ในห้องนี้ แล้วก็พี่ๆที่ชมรายการของเราทางบ้านฟังนิดนึง ว่าเรื่องราวส่วนตัวของเราเป็นยังไงบ้างช่วยเล่าแนะนำตัวเองสักนิดนึงนะครับ
ได้ครับ
ครับ
ก่อนอื่นนะครับคือผมได้เข้ามาทำธุรกิจกิฟฟารีนตั้งแต่เรียนอยู่มัธยมศึกษาปีที่6นะครับโรงเรียนพุทธจักรวิทยาครับใกล้ๆกับวัดหัวลำโพงครับ คือตอนนั้นผมเองก็ได้ยินเพื่อนๆของผมกลุ่มหนึ่งแล้วว่ามีธุรกิจธุรกิจหนึ่งที่สามารถทำทางอินเทอร์เน็ตแล้วสามารถมีรายได้หลักหมื่นบาทต่อเดือนนะครับ แต่หลังจากนั้นผมเองก็ได้เข้าตัดสินใจร่วมเข้าฟังกับเพื่อนๆนะครับแต่หลังจากนั้นผมได้มองว่าธุรกิจเนี่ยครับเป็นธุรกิจที่แบบว่าต้องใช้เงินลงทุนเยอะ ในขณะเดียวกันผมเองก็ยังเรียนอยู่ครับอาจจะยังไม่มีรายได้มากถึงขนาดที่ต้องนำเงินจำนวนนั้นไปลงทุนแต่แล้ว ความฝันหรือว่าโอกาสของผมก็มาถึงนะครับจากการที่ผมเองได้กับจากการที่ผมเองไปฟังมาแล้วก็มาเล่าให้กับญาติๆในบ้านหรือว่าคนในบ้านฟังแล้วก็มีอยู่คนคนหนึ่งเขาลองแนะนำมานะครับซึ่งเป็นสมาชิกกิฟฟารีนนะครับที่ซื้อสินค้าใช้ของกิฟฟารีนมานานแล้วแล้วก็มาแนะนำให้กับผมรู้จัก กับคุณสมนึกนะครับจากย่าของผมอีกทีหนึ่งครับ
ครับหมายถึงว่าตอนอยู่ม.6 เนี่ยเคยไปฟังธุรกิจเครือข่ายบางบริษัทมา
จิวก็สนใจอยู่บ้าง
ซึ่งจิวก็สนใจอยู่บ้างนะครับแต่พอไปฟังแล้วเนี่ยก็เลยค้นพบว่าด้วยความเป็นนักเรียนเนี่ยถ้าจะให้ลงทุนมากๆแบบนั้นสงสัยไม่ไหว
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
เขาให้ลงทุนเยอะไหม
แน่
ก็ มีหลายราคานะครับ <chuckles> ให้เลือกครับตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนนะครับเป็นต้นมาครับ
<laughs> ครับ อืม พอกลับมาเล่าให้ญาติฟังปรากฏว่าญาติก็เลยบอกว่าเนี่ยทำ Giffarine อยู่ไม่สนใจบ้างเหรอ
ใช่ครับ
ก็เลยแนะนำให้รู้จักกับ upline
ใช่ครับชื่อพี่สมนึกอย่างที่ว่ามาเนี่ยครับ
ครับ ครับแล้วพอเรามาฟังเรื่องราวของธุรกิจ Giffarine แล้วในใจตอนนั้นเนี่ยคิด มอง Giffarine แล้วคิดยังไงครับเพราะว่าฟังมา
สำหรับเด็กม.6 อ่ะ
สำหรับเด็ก
ในช่วงระหว่างนั้นนะครับผมเรียนอยู่มัธยมศึกษาปีที่6เริ่มแรกที่ผมได้สมัครผมอยากมีรายได้ จากการทำ Giffarine ด้วยแล้วก็อยากมีรายได้ระหว่างเรียนด้วยครับจะได้ไม่ต้องไปขอเงินหรือว่า เดือดร้อนพ่อแม่ด้วยครับ
ครับจริงๆแล้วหลายคนเข้าใจว่าเด็กที่จะทำงานหาสตังค์เองแล้วต้องการมีรายได้โดยไม่พึ่งพาพ่อแม่เนี่ยแปลว่าครอบครัวอาจจะ
ใช่
ไม่เขาเรียกว่าสภาพคล่องทางการเงินไม่ดีหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วจิวไม่ใช่เพราะว่าจิวก็สามารถที่จะอยู่ได้ตามปกตินี่แหละแต่เนื่องจากไม่อยากรบกวนพ่อแม่ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ ใช่ครับไม่อยากรบกวนมากคืออยากมีรายได้เป็นของตัวเองครับที่สามารถทำงานหรือว่าเรียนด้วยได้ครับ
ครับ ครับ ครับทีนี้พอเราบอกว่าเราเริ่มต้นอยากจะมีรายได้ตอนนั้นเนี่ยมอง Giffarine เรากะว่าเราอยากจะได้สักกี่บาทจาก Giffarine ตอนนั้น
ในระหว่างนั้นแหละครับผมคิดแค่ว่ามีรายได้หลักหมื่นบาท15,000ถึง30,000ก็เพียงพอแล้วครับณปัจจุบันนั้นครับ
นี่คือตอนนั้นที่คิดนะครับแล้วพอเราได้ฟังเรื่องราวของ
ใช่ครับ
Giffarine ขณะนั้นอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นเหรอครับผมอายุ18ปีครับ
พอฟังแล้วเนี่ยเด็ก18ปีบางคนเนี่ยมันก็แล้วแต่ถ้ามองบวกเขาก็จะเห็นโอกาสแต่ถ้าเกิดมองไม่เป็นเขาก็จะโอ๊ยเราจะเอาทุนมาจากไหนและเราจะไปเริ่มต้นยังไงอายุก็เท่านี้เรียนหนังสือก็หนักจะเอาเวลาที่ไหนไปทำเห็นความคิดมันจะเริ่มมี2แบบจิวคิดยังไงฮะตอนฟังเรื่องกิฟฟารีน
อา อืม อา ก็คือตอนฟัง Giffarine ใช่ไหมครับด้วยนิสัยส่วนตัวของผมคือผมเป็นคนแบบว่าชอบเก็บเงินด้วยครับทุกครั้งที่แบบว่าตอนที่ผมเรียนอยู่มัธยมอะครับยังไม่ได้เข้ามารู้จักกับ Giffarine คือแม่ผมก็ให้วันละ80บาทถึง100คือเงินที่ได้จากการที่ผมแบบว่าเหลือจากการค่าใช้จ่ายทางการโรงเรียนเก่านะครับคือผมเองก็นำส่วนหนึ่งเป็นเงินเก็บโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเงินเก็บ มาโดยตลอดนะครับ
ไอ้80 บาทถึง100นี่เก็บเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่คะ
ก็โดยส่วนใหญ่แหละครับ ครึ่งหนึ่งครับ
อืม
50-50ครับ
ดูเอาไว้นะ
อืม ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับแนวคิดของคุณพิพัฒน์ครับต้องบอกเลยครับว่าท่านนักธุรกิจท่านนี้ครับอายุ 20 ต้นๆเท่านั้นเองครับสามารถทำธุรกิจได้ประสบความสำเร็จและยังเป็นผู้ชนะการแข่งขันแฟนตาสติกท่องเที่ยวปักกิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งครับแล้วมาติดตามชมกันต่อกับ Key to Success ครับ